ข้อ 22 จากข้อมูลข้างต้น รูปในข้อใดมีที่ประกอบด้วยรูปเรขาคณิต2มิติมากกว่า2ชนิด มากกว่า2ชนิดนะรูปในมากกว่า2ชนิด รูปกอมีอะไรบ้างมีสี่เหลี่ยมเห็นไหมสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ดูชัดๆอีกวงกลมตรงนี้มันจะไม่เห็น ไหน จะมีวงกลมด้วยนะครับ วงกลมวงกลมนะครับวงกลมนะอันนี้ก็วงกลมจะมีวงกลมอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ่ายเอกสารมาไม่ชัดเนี่ย มีวงกลมวงกลมนะครับ วงกลม มีสามเหลี่ยมมีสามเหลี่ยมวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยม มี3นะครับตัวนี้ <coughs> ข้อไข่มีเท่าไหร่นะข้อไข่นี่มีแค่สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมมีแค่2ข้อคอควายมีวงกลมมีกี่เหลี่ยม1 2 3 4 5 6เหลี่ยมนะนี่ นับที่มุมกัน1 2 3 4 5 6 6เหลี่ยม วงกลมแล้วก็หกเหลี่ยมแล้วก็มีสี่เหลี่ยม แล้วมี3อันนี้มีสี่เหลี่ยม มีสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นต้องเป็นข้อกอกับข้อคอนะครับมากกว่า2ชนิดนี่ข้อกอกับข้อคอนะครับมากกว่านอกนั้นมีแค่2นี่ก็2นี่2ดูข้อ23ข้อ23ช่างแดงทำการปู พื้นด้วยกระเบื้อง2ชนิด มีสีขาวกับสี เทานะครับ โดยปูพื้นในแต่ละครั้งตามลักษณะดังนี้ นะครับ ครั้งที่1มีแต่สีเทาครั้งที่2เทาขาวดำขาวเอาพูดว่าดำขาว อันนี้ก็ดำ2ขาว2ครั้งที่3ดำ3ขาว6มันจะเป็นเลขอนุกรมนะครับเลขอนุกรม ดูเลขอนุกรมคราวนี้ จากข้อมูลข้างต้นในการปูพื้นครั้งที่7ช่างแดงต้องใช้กระเบื้อง สีดำกระเบื้องดำนะครับ น้อยกว่าสีขาวอยู่เท่าไหร่วิธีคิด ครั้งที่1เนี่ยดำ1ขาว0เห็นไหมดำ1ขาว0ครั้งที่2ดำ2ขาว2ดำ2ขาว2ครั้งที่3ดำ3ขาว6 ตัวดำนี่เป็น1 2 3 4 5 6 7มันจะไล่ขึ้นไปไม่ได้1 2 3 4ส่วนสีขาวครั้งที่1 0ครั้งที่2 2ครั้งที่3 6 2 4 6 8 10 12จะเพิ่มแบบเลขคู่นะครับเพิ่มแบบคู่ <coughs> ตัวที่เพิ่มแบบเลขคู่0บวก2เป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก8เป็น20 20บวก10เป็น30 30บวก12เป็น42ตัวที่เพิ่มแบบเลขคู่2 4 6 8มันก็เลยมาเป็น2 0 2 6 12 20 30 42ครั้งที่7เนี่ยเท่ากับ42นะครับ ครั้งที่7ดำขาวเท่ากับ42ดำ7ก็42ลบ7ก็เหลืออยู่35นะครับ เป็นเลขอนุกรมการเพิ่มขึ้นมาเพิ่มแบบเลขคู่นะครับตัวนี้นะ เพิ่มแบบบวกเลขคู่ขึ้นไปบวกเลขคู่นะ2 4 6 8 10 12ตอบข้อ ช้อยที่3นะครับ